สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทร.พระนครของเรากันค่ะว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมานะคะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทางช่อง YouTube ค่ะได้ที่ RMUTP LIVE นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะก็เป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจอีกแล้วนะคะเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันวันนี้ข่าวแรกมาดูกันที่ทางมทร.พระนครของเราค่ะที่มีการจัดอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำปี 2566 ค่ะซึ่งในทุกๆปีนะคะทางมทร.พระนครของเรานะคะก็จะมีการจัดอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัยในทุกๆปีเลยนะคะเพื่อที่จะให้บุคลากรทุกคนได้มีความรู้แล้วก็เตรียมพร้อมหากว่าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันขึ้นมานะคะก็จะได้เตรียมพร้อมแล้วก็รับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะโดยท่านดร.ณพวรพล ราชสิริวัชรบุญค่ะอธิการบดีของมทร.พระนครนะคะได้เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะเรื่องการป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำปี 2566 ค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กสิเดช สุทธิวณิชนะคะรองอธิการบดีฝ่ายบริหารกิจการสภามหาวิทยาลัยได้กล่าวรายงานพร้อมกับต้อนรับทีมวิทยากรจากสถานีดับเพลิงสามเสนค่ะซึ่งก็นำโดยคุณสมเจนชูทองนะคะเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการพิเศษคุณฤทธิเดชกิจขยันค่ะเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการค่ะพร้อมทั้งทีมงานนะคะทุกท่านก็ได้มาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานด้านของการป้องกันอัคคีภัยการดับเพลิงเบื้องต้นนะคะวิธีการดับเพลิงแล้วก็การใช้อุปกรณ์ในการดับเพลิงชนิดต่างๆการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะหรือว่า CPR แล้วก็การฝึกปฏิบัติการอพยพหนีไฟเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้รวมถึงการให้ความรู้นะคะเรื่องของการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยด้วยเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าแบบอัตโนมัติหรือที่เรียกกันว่า AED นั่นเองโดยวิทยากรนะคะก็คือคุณพงศธรปัตเตค่ะและคุณกิตติศักดิ์ไว้งามเสมอจากบริษัทรักษาความปลอดภัยแอลโชคไทยเซอร์วิสเซสจำกัดนะคะซึ่งก็มีผู้บริหารแล้วก็บุคลากรเข้าร่วมการฝึกอบรมที่หอประชุมดีฮอลล์มทร.พระนครศูนย์เทเวศกันเยอะทีเดียวค่ะ สำหรับการอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมนะคะได้มีความรู้มีความเข้าใจด้านของการป้องกันและก็ระงับอัคคีภัยสามารถแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยนะคะเกิดความปลอดภัยในการทำงานของผู้ปฏิบัติงานแล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้ปฏิบัติเกิดความคุ้นเคยแล้วก็เตรียมพร้อมเมื่อเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้โดยมีความเข้าใจและก็ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อการมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมดับเพลิงอย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยค่ะหลายท่านอาจสงสัยเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเราต้องฝึกดับเพลิงต้องมีการซ้อมดับเพลิงกันทุกๆปีเลยความจริงแล้วฝึกเอาไว้ทุกปีดีแล้วค่ะเราจะได้คุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินนะคะถ้าหากว่านานๆเราจะได้ฝึกสักทีหนึ่งนะคะถ้าหากว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยอันดับแรกเลยเราต้องตกใจแล้วก็ไม่รู้เลยนะคะว่าเราจะรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆอย่างไรแต่ถ้าหากว่าเรามีการฝึกซ้อมกันอยู่เป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอนะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเราก็จะได้รู้นะคะว่า1 2 3เนี่ยเราควรต้องทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกและนอกจากการอพยพการหนีไฟแล้วนะคะในการอบรมก็จะมีการฝึกช่วยผู้ประสบภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำ CPR หรือว่าการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจแบบอัตโนมัติหรือว่าเครื่อง AED นะคะซึ่งตรงนี้ฝนคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันหากว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยเราอาจจะไปต้องไปพบเจอกับอุบัติเหตุต่างๆหรือว่าคนในครอบครัวเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาที่จำเป็นจะต้องมีการ CPR ก่อนที่จะ ได้รับการช่วยเหลือในขั้นต่อไปเป็นขั้นแรกนะคะเราก็จะสามารถช่วยลดความตื่นเต้นได้รู้วิธีการได้รู้นะคะว่าเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆได้เป็นการมอบความรู้ให้กับบุคลากรของมทร.พระนครนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อส่วนร่วมในการร่วมฝึกซ้อมดับเพลิงอย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองค่ะไปดูกันต่อนะคะที่การร่วมมือกับทางบริษัทครูเสือ Safety Training นะคะในการสนับสนุนการพัฒนาวิจัยนวัตกรรมอาชีวะอนามัยและก็ความปลอดภัยค่ะ ดร.ณพวรพล รัตน์สิริวัชรบุญค่ะอธิการบดีของมทร.พระนครค่ะลงนามข้อตกลงความร่วมมือกับนายพนมกรแสงอรุณนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทครูเสือ Safety Training and Consulting จำกัดค่ะและคุณชูชาติพิมพ์การนะคะนายกสมาคมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยวิชาชีพของจังหวัดสมุทรสาครค่ะโดยได้รับเกียรติจากคุณศักดิ์สินตุลาธรนะคะผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานค่ะได้เป็นสักขีพยานในการลงนามนะคะซึ่งการลงนามครั้งนี้ค่ะก็มีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่จะคอยสนับสนุนด้านของวิชาการการศึกษานะคะการฝึกอบรมการพัฒนาทักษะวิชาชีพให้กับนักศึกษา อาจารย์และก็บุคลากร ตลอดจนการบริการวิชาการ โดยสร้างสรรค์นวัตกรรมอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนางานด้านของความปลอดภัยให้กับท้องถิ่น และสังคมให้มั่นคง มั่งคั่ง และก็ยั่งยืนด้วย รวมไปถึงความร่วมมือนะคะในการจัดทำโครงการวิจัยและพัฒนาการใช้ทรัพยากรร่วมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะให้การพัฒนางานนะคะ บรรลุไปถึงเป้าหมายสูงสุดที่วางเอาไว้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางมทร.พระนครค่ะ ก็ยังได้ไปลงนามความร่วมมือกับทางคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ในความร่วมมือเรื่องของการให้บริการเชิงจิตวิทยาด้วยดร.ณพวรพล ราชสิริวัชรบุญค่ะ อธิการบดีของมทร.พระนครนะคะ มอบหมายให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแขค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานะคะ ได้เป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยค่ะ ในพิธีลงนามความร่วมมือหรือว่า MOU ซึ่งครั้งนี้ก็จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์นะคะ ระหว่างกองพัฒนานักศึกษาของมทร.พระนครเราค่ะกับทางคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ซึ่งก็นำโดยรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.สิริพงษ์เสาพายนนะคะ คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ความร่วมมือครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนด้านบริการการให้การปรึกษาเชิงจิตวิทยา ซึ่งในครั้งนี้ค่ะ นางสาวมาริกาวีระสายนะคะ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาและดร.นเรศ กันทวงศ์ค่ะ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ ก็ร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วย สืบเนื่องจากทางด้านของการให้บริการให้การปรึกษาเชิงจิตวิทยานะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังท่านไหนหากว่ามีเรื่องราวอะไรไม่สบายใจ หรือรู้สึกว่าตัวเองเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครดีนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทางกองพัฒนานักศึกษาของมทร.พระนครของเราได้ค่ะ เราก็จะมีทีมที่จะคอยให้คำปรึกษาในเชิงจิตวิทยาอยู่ในครั้งนี้ด้วย หากว่าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ฟังทุกท่าน หรือว่าจะเป็นญาติพี่น้องของคุณผู้ฟังที่ได้ฟังรายการของเราแล้ว หรือว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองมีความกังวลไม่สบายใจ อยากจะหาใครสักคนที่จะมาพูดคุยคลี่คลายปัญหาในใจได้ก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่กองพัฒนานักศึกษาของมทร.พระนคร หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดที่ Facebook ของกองพัฒนานักศึกษามทร.พระนคร เพื่อที่จะนัดหมายพูดคุยกับเราก่อนก็ได้นะคะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะ มาดูกันที่การจัดอบรมพัฒนาผลงานเพื่อเพิ่มตำแหน่งทางวิชาการค่ะ ดร.ณพวรพล รัศวีวัชรบุญค่ะ อธิการบดีของมทร.พระนครนะคะได้เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาผลงานทางวิชาการค่ะในการเสนอขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการนะคะให้กับบุคลากรสายวิชาการของมหาวิทยาลัยซึ่งก็จัดโดยกองวิชาการและพัฒนาคณาจารย์ในระหว่างวันที่ 28 แล้วก็ 29 มกราคมที่ผ่านมาที่โรงแรมเลอบาหลีรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดชลบุรีค่ะสำหรับการจัดโครงการครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการและก็พนักงานมหาวิทยาลัยในสายวิชาการนะคะได้มีการพัฒนาผลการสอนแล้วก็ผลงานทางวิชาการทักษะกระบวนการเทคนิคในการจัดทำผลการสอนและผลงานทางวิชาการเพื่อที่จะนำมาใช้ในการเสนอขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการค่ะเนื่องจากว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐานการจัดการระดับอุดมศึกษาซึ่งการอบรมครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านของวิชาการค่ะไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์ดร.อัมพรธำรงรักษ์นะคะกรรมการสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครผู้ทรงคุณวุฒิค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐโชติรักไทยเจริญชีพนะคะรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนาคณาจารย์ศาสตราจารย์ดร.อลงกฎแทนออมทองนะคะศาสตราจารย์ดร.ประยุทธ์อัครเอกธารินค่ะศาสตราจารย์กิติคุณดร.ธีรพงษ์เหลืองทองคำศาสตราจารย์กิติคุณดร.ปราณีอ่านเปลืองและรองศาสตราจารย์ดร.ประสาทเนืองเฉลิมเป็นวิทยากรบรรยายในครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาผลงานสำหรับบุคลากรสายวิชาการของทางมทร.พระนครเราค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทร.พระนครเราค่ะที่ฝนได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารต่างๆกิจกรรมของทางมทร.พระนครของเรากันได้ผ่านทาง YouTube Channel นะคะได้ที่ RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ